สวัสดีครับ นี่คือ MUlink นะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมและน้องๆมารู้จักกับแต่ละสถาบันที่น่าสนใจนะครับรวมไปถึงคณะและชมรมที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัยมหิดลครับมาว่ากันต่อครับกับหลักสูตรต่างๆนะครับของวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหิดลครับว่าจะมีหลักสูตรไหนที่น่าสนใจและสาขาไหนที่น่าสนใจครับตามผมมาเลยครับ มาถึงอีกหนึ่งท่านนะครับที่ผมต้องแนะนำเลยนะครับท่านนี้นะครับเป็นประธานกลุ่มสาขาจิตรกรรมและศิลปกรรมนะครับอาจารย์ป๊อปนั่นเองสวัสดีครับอาจารย์ป๊อปครับ
สวัสดีครับน้องครับ
อาจารย์ป๊อปครับพูดถึงหลักสูตรนี้หน่อยครับว่าหลักสูตรนี้เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ได้ครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าหลักสูตรกลุ่มสาขาของเราเนี่ยจิตรกรรมและศิลปกรรมเนี่ยนะครับเปิดมาประมาณแปดปีแล้ว
ซึ่งอันนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือต้องบอกไว้ก่อนนะฮะหลายท่านอาจจะเห็นว่าอาจารย์เป็นคนไทยแต่ว่าเราสอนเนี่ยเป็นหลักสูตรนานาชาติใช่ไหมฮะเพราะเป็นวิทยาลัยนานาชาติ
ใช่ครับที่นี่เป็น ใช่ครับที่นี่อยู่ใน under วิทยาลัยนานาชาติหรือ International College นะครับของ
ครับ
ของมหิดลแล้วก็ที่นี่เนี่ยจริงๆเราเรียนทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดครับผมแล้วก็เป็นที่แรกในประเทศด้วยที่เป็นหลักสูตรที่สอนสอนวิชาทางด้านเกี่ยวกับ
ครับ
Entertainment เนี่ย เป็นเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดครับ
แล้วหลักสูตรไหนที่นักเรียนสาขาไหนที่นักเรียนแบบว่าให้ความสนใจมากสุดอาจารย์น่าจะเป็นทีวี
จริงๆใช่จริงจริงๆที่นี่ก็ต้องบอกว่าฟิล์มเป็นเป็นอันหนึ่งที่คนเรียนมากที่สุดใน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 สาขาทั้งหมดนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าทั้งสี่สาขาเนี่ย
กับฟิล์มฮะ ครับ ครับ
เด็กที่สนใจเนี่ยสนใจหมดไม่ว่าจะเป็นฟิล์มทีวีแอนิเมชัน
ครับ
communication design ทุกนักเรียนมีหมดครับ
ครับซึ่งที่เห็นด้านหลังนี้นะฮะก็เป็นผลงานของนักเรียนที่อาจจะเป็นโปรเจกต์ที่จบไปหรือว่าเป็นเป็น thesis ป่ะฮะ
อันนี้อันนี้เป็นผลงานนักเรียนที่ทำระหว่างระหว่างที่เขาอยู่ใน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 ช่วงชั้นปีนะครับ
ครับ
ก็จะเห็นว่ามีตั้งแต่ทำ poster design นะครับสำหรับนักเรียนที่ทำ
ครับ
communication design นะครับอย่างอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ special effect นะครับซึ่ง
อันนี้คือแต่งมีแต่งหน้า Special Effect ด้วย
แต่งหน้าใช่ครับอันนี้ก็เป็นคลาสที่ที่จริงๆเรามีสอนที่นี่
ผมไม่เคยเห็นที่ไหนสอนแต่งหน้าเอฟเฟกต์นะฮะ
ผม ถูกต้อง ถูกต้องครับก็เป็นที่นี่ที่เดียวแล้วก็เป็นคลาสที่เด็กจะค่อนข้างสนใจมากก็จะเห็นว่านี่คือผลงานของเด็กจริงๆเด็กทำเองทุกอย่างนะครับ
ไม่เพราะทุกวันนี้เนี่ยช่างแต่งหน้าเอฟเฟกต์หรือว่าการทำเอฟเฟกต์เนี่ยโอ้โหหายากมาก
ใช่ครับ
สมัยก่อนเนี่ยผมเห็นว่ามีอยู่ไม่กี่รายมีอยู่สองรายเท่านั้นเองในประเทศไทย
ครับครับ
แต่ถ้าเกิดว่าที่สถาบันแห่งนี้เนี่ยผลิตออกไปเนี่ยผมว่าเชื่อว่าโอ้โหเด็กพวกเหล่านี้เนี่ยเป็นศิษย์เก่าเหล่านี้เนี่ยมีงานแน่นอนรองรับ
ใช่ครับ คือจริงๆต้องบอกว่าถึงแม้เราจะเป็นสาขาใหม่นะครับหมายถึงว่าก่อตั้งมาไม่นานเนี่ยแต่เราก็พยายามที่จะหาเครื่องไม้เครื่องมือมา
ครับ
support ให้เด็กเนี่ยได้ได้มีการใช้งานได้อย่างเต็มที่นะครับ
ครับ
จริงๆในด้านของทางด้านฟิล์ม television animation เนี่ยเราก็มีตั้งแต่ motion capture นะครับมีการใช้กล้อง เอส แอล อาร์ นะครับพวก Mark ทรี อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
แล้วก็เด็กก็ได้ทำงานจริงเรามีสตูดิโอให้เด็กได้สามารถได้ทดลองได้ทำงานทุกอย่างนะครับ
ครับ
แล้วก็เครื่องไม้อื่นๆไม่ว่าจะเป็น computer lab แล้วก็โปรแกรมต่างๆที่ที่สำหรับในสาขานี้ที่จะใช้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เขาไว้เรียนโดยเฉพาะครับ
สุดท้ายนี้ครับให้อาจารย์ป๊อปฝากหน่อยครับสำหรับน้องๆที่สนใจครับในสาขากลุ่มแบบนี้ครับ
ครับสำหรับน้องๆนักเรียนทั้งหลายที่สนใจนะครับที่จะเข้ามาสมัครที่เรียนวิชานี้โดยเฉพาะคนที่มีใจรักเนี่ยเราก็ยินดีเสมอนะครับทางภาควิชาเราเนี่ยก็ยินดีที่จะเปิดรับทุกคนนะครับเข้ามาแล้วก็เราก็มาสร้างสิ่งดีๆในวงการนี้ในเรื่องของ entertainment เนี่ยให้เติบโตไปกับเราครับก็ยินดีทุกคนครับขอมาสมัครได้เลยนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในบรรยากาศเป็น classroom นะครับตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็ยังคงอยู่กันใน Bachelor of Art Program นะครับ หรือว่าหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตนะครับ ตอนนี้นะฮะนี่เป็นห้องเรียนนะครับ ไม่รู้ว่าเรียนอะไรแต่ว่าข้างในเนี่ยฮะทุกคนมีคอมพิวเตอร์ส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวขออนุญาตบุกนะฮะนี่หลักสูตรนานาชาติอย่างนี้เขาบอกอาจารย์ก็ต้องเป็นฝรั่งนะฮะเข้าไปสัมภาษณ์ดีกว่าว่าเขากำลังเรียนวิชาอะไรกันอยู่ในหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตครับ ด้านนี้ครับ So what what you guys doing now?
So this class is called Computer Prog- Programs for Animation.
For animation?
Yeah.
It's in a Bachelor of Art program, right?
Yes, Fine and Applied Arts in the Mahidol University International College.
Nice. So it's all about the animation, right?
Yes.
So what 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 class now? It's about like
So these are our second year kids. And what we're doing here is we're learning how to layer in different effects
second year. Mm-hmm.
in a computer program. So if you look here, you'll see that we,
Yeah.
It's a little bit um, bright, but we have a background.
Is a horror movie or is a horror movie?
It's, it's, a, it's kind of a horror part of the, the animation, yeah.
เป็นแอนิเมชันแบบว่าเหมือนแบบเป็นบ้านผีสิงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
Yeah.
Okay, you can show show me for for the example for
All right, so if you look here,
for this effect. Explain me for about your your animation.
so what it is, so what it is, is we're learning how to layer in different effects.
อื
So we might,
มสอนการใช้เอฟเฟกต์ต่างๆนะฮะ
so we might start off with just the background, and then we need to add in an,
Many different layer, right?
many different layers. So we might add a tree, and we're gonna make this tree animate. So you can see here, we're making the tree kind of as if wind is blowing.
นี่นะฮะ
And we're adding in more and more layers. We need some rain.
เป็นการสร้าง layer หลายๆ layer มาประกอบกันนะฮะให้เป็นหนึ่งซีนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนหนังการ์ตูนต่างๆ
We, we add in the ghost house, the haunted house. We add in some rain. Um, we,
So you have to draw by yourself or you can
we, some of this is created um, by hand, and some of this was created in the computer.
Mm-hmm. Nice.
Yeah. And so you can see here, we because it's a scary part of the film, we might add in a little bit of lightning.
Okay.
So.
อืมก็คือเอาไว้ใช้แบบสร้างสำหรับแบบแอนิเมชันที่เกี่ยวกับอย่างเช่นการ์ตูนหรือเป็นการ์ตูนเกี่ยวกับการ์ตูนผีอะไรต่างๆนี่นะครับ อันนี้นะครับสำหรับเป็นการคลาสแอนิเมชันต่างๆนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูน้องๆกันดีกว่านะครับที่เรียนตรงนี้ก็ทั้งหมดนี้ก็คือประมาณปีสองนะฮะนอกจากบางคนที่อาจจะมาเรียนปีสามปีสี่ก็ว่ากันไปแต่ส่วนใหญ่จะเป็นปีสองนะฮะสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเซฟครับผม
เซฟนะฮะเซฟเป็นไงบ้างทำไมถึงสนใจการเรียนแบบการทำแอนิเมชันคอมพิวเตอร์แอนิเมชันเพราะอะไรครับ
พอในอนาคตผมอยากจะไปทำพวกเกมอะครับผม
อ๋อทำเกม
ใช่
อ๋อมันสามารถทำเกมได้ด้วย
ได้ครับได้ได้
นอกจากทำคือส่วนใหญ่เนี่ยเรารู้สึกว่าแอนิเมชันเนี่ยจะต้องเป็นหนังหรือเป็นการ์ตูนใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าสามารถวาดเกมได้ด้วย
ใช่ครับ มันเหมือนเอาไปออกแบบพวกตัวละครอะไรเงี้ยครับผม
ต่อยอดได้
ใช่ครับใช่
อืมแล้วก็เลยสนใจเป็นหลักสูตรนี้แล้วก็เป็นวิชานี้ด้วย
ใช่ครับ
โอ้มันยากไหมมันมีหลาย layer ต้องมาประกอบกันเราต้องเรียนรู้เยอะไหมหรือว่าส่วนตัวเราศึกษาเองอยู่แล้วด้วย
โอ้โหยากครับยากยาก
ยากใช่ป่ะ
ส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ศึกษาเองเท่าไหร่ครับส่วนใหญ่ถามอาจารย์เอาอาจารย์เป็นผู้รับรู้ทุกอย่างครับ
ผู้รับรู้ทุกอย่าง
ใช่ครับ
เอาล่ะมาดูในฝั่งของสาวสวยบ้างฝั่งนี้บ้างสวัสดีครับสาวสวยครับ
สวัสดีค่ะ
น้องฝ้ายนะฮะเป็นไงบ้างครับทำไมถึงสนใจเลือกเรียนหลักสูตรนี้ครับ
ก็ชอบมากกว่าค่ะโดยส่วนตัวแล้วแบบชอบดูการ์ตูนพวกดิสนีย์อะไรอย่างนี้แต่เด็กแล้วก็เลยแบบเออเราโตขึ้นมาเราก็อยากจะทำอย่างนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม แอนิเมชันนะ
ใช่ค่ะ
ฝากอะไรหน่อยครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจที่จะเรียนวิชาคอมพิวเตอร์โปรแกรมแอนิเมชันครับ
ก็ถ้าถ้าสายงานเนี้ยคือเหมือนกับมันต้องใจรักจริงๆมันถึงถึงจะมาเรียนได้อะค่ะเพราะว่างานมันก็เยอะแล้วแบบเราก็ต้องฝึกเองเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อืมก็ต้องรักจริงๆนะครับถึงจะเรียนกับมันได้และอยู่กับมันได้ทั้งวันด้วยนะอ่ะเซฟหน่อยเซฟเซฟฝากถึงเพื่อนๆที่สนใจหน่อยครับ
ใช่
ถ้าใครที่สนใจก็เชิญเข้ามาเลยครับ
นี่เล่นเสียง
มันสนุกครับผมมันสนุกมาก
มันสนุกมาก
มันสนุกครับ แต่มันแค่งานเยอะแค่นั้นเอง
งานเยอะ
ใจต้องรักจริงๆ ไม่งั้นทำไม่ได้
ครับผมก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับใครสนใจ อาจจะเหมือนพี่สองคนนี้ก็ได้ครับ
การเริ่มต้นทำชาที่เซนทีของเราเนี่ยนะคะพี่เริ่มต้นด้วยความรักนะคะหลงรักในการหลงรักในชา แล้วพอได้ลองศึกษาลึกๆแล้วเนี่ยมันเรื่องของชาเนี่ยมันมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนานที่น่าสนใจ แล้วก็ถือเป็นสิ่งมงคล เพราะเขาถือว่าการชงชาสมัยก่อนเนี่ยจะชงชาหรือการให้ชากันเนี่ยจะถือว่าเป็นมงคลแล้วถือว่าเป็นการหยิบยื่นมิตรภาพพี่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีๆ
What's your subject right now?
I'm teaching T V script writing.
T V script writing
Yes,
in English?
of course.
How different between English and Thai?
Oh my goodness, lots.
I mean, like, yeah,
<laughs> The language,
about the thinking, about the
about the thinking, everything. Deep. It's a lot, it's very deep, a lot deeper.
Mm, and and how hard of script writing? First of all, how to make a script.
You start off with the characters, and you build a character, and you have the formula, and they can tell you what, what they do.
เอาละฮะ how different between uh, Thai and English script writing ฮะ
I, I never write Thai, but yeah, in English. I
Just just different because change to English, right?
uh, what do you mean? <laughs> Like,
I mean, just just different language, that's all.
yeah, yeah, and yeah, and I think it's the ideas as well. It's kind of deeper. It needs more, like more depth to to write down.
We have to create a, a character first of all, right?
Mm-hmm. Yeah, yeah, that's
And why you choose this, this subject?
and uh, I
What the attraction of this subject?
At first, I, I used to be have this class as a basic basic uh, script writing, and I think it's it's some kinds like it's I enjoy to explore how to write more. So I I continue to join the drama script writing to know more about how to write uh, T V T V script and stuff. Yeah, to want to know more.
Why why student have to choose this major because it's different from the other place or what what
It's because, it's because life is about entertainment. You work very hard. At the end of the day, you go and turn your T V on, and it has to be real. So the T V drama has to be real, life imitating art, art imitating life.
It depend on the real life, right? The script.
It depends on the real life, yes. So when we talk about anything that is concerning death, or Ken is writing about cancer, we deal with it as it's real.
The, the problems of chemotherapy, how you feel when you are told that you have cancer, and how angry you are and what you do.
And the most important thing in the, you know, whatever you make, like a film and advertising and everything, right? The, the script.
Yes, it's the most important.
What a script writer supposed to be?
Uh, he has to be ten things. He has to be a psychotic killer. He has to be a romantic teenager. He has to be a sweet mom. All kinds of things.
ต้องสังเกตด้วยไหมฮะ
Of course, e- every, every uh, character has its own development.
And supposed to update everything around your your yourself, right?
Of course, yes, yes.
ตอนนี้นะครับผมอยู่กับอาจารย์หนึ่งท่านนะครับ เป็นวิชาเกี่ยวกับ acting for film นะฮะสาขาผลิตภาพยนตร์ด้วยอาจารย์ขวัญสวัสดีครับอาจารย์ครับตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ฮะเห็นกำลังโอ้โหเครียดกันอยู่เลยสองท่านนี้นักศึกษา
สวัสดีค่ะ อืมพอพอคือตัวนี้เป็นตัวตัว advanced นะคะเพราะว่าเราเรียน
ครับ
basic acting ไปแล้ว ดังนั้นพอเข้ามาตัวนี้มันก็จะลงบท
ครับ
แล้วน้องๆเด็กๆเหล่านี้ก็เป็นสาขาฟิล์ม
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาต้องเรียนว่าการแสดงกับภาพยนตร์เนี่ยมันทำยังไง
ครับ ครับ
อ่ามันก็จะมี process ของมันว่าเมื่อได้บทมา มันต้องนั่งตีความยังไงคือไม่ใช่แบบอยู่
ตีความ character ตัวละครใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องแล้วก็ตีความซีน
มันคล้ายๆกับการเวิร์กช็อปไหมอาจารย์
อืม
เหมือนกับว่าได้บทมาก็มาเวิร์กช็อปกันอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
อืมค่ะเหมือนค่ะ
แล้วนี่คือเป็นโปรเจกต์จบหรือว่าไงฮะ
ไม่เลยค่ะเป็น exercise ค่ะ
เอ็กซ์ไซส์เฉยๆ
ใช่
โอ้แต่ดูแบบว่าจริงจังมากตะกี้แอบเห็นอาจารย์กำลังแบบกำลังให้ความรู้น้องๆอะไรเงี้ย
อืมเพราะว่าตัวละครมันลึกพอสมควรน่ะดังนั้นเนี่ยบางทีมันก็ไกลตัวเราก็ต้องค้นหาว่าเราจะเข้าสู่ความเป็นตัวละครยังไง
ครับ ครับ
อ่า
แล้ววิชานี้มีมีการให้น้องๆแบบมีฝึก acting มีกิจกรรมอะไรไหมฮะ
มีค่ะแต่ว่าไปฝึกหน้ากล้องก็คือพอเขาตีความกันเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไป shoot on location
ครับ
ดังนั้นก็คือจะไปไกด์กันข้างหน้าอีกทีว่าเออแต่ละ beat ของ
ครับ
acting นะ
ครับ
มันจะเป็นยังไงแต่ก่อนที่จะลุกขึ้นยืนได้เนี่ยมันจะต้องเข้าใจตัวละครกันทั้งหมดก่อน
อื
ว่าตัวละครต้องการอะไรมาทำอะไรที่นี่
ม ครับ
แล้วอะไรคือ conflict เพราะว่ามันเกณฑ์เกณฑ์ของมันก็คือเมื่อใครต้องการอะไรก็ตาม
ครับ
แล้วมันไม่ได้มาง่ายๆเพราะมีปัญหาเนี่ยมันจะเกิด struggle และ struggle มันต้องนำไปสู่
อืม
climax ของซีน
ครับ
ไม่งั้นซีนมันก็จะอยู่ที่เดิมไม่ไปไหน
เหมือนตัวละครก็ต้องมี background มาก่อน
ใช่ค่ะใช่
ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้จนมาถึงทำให้เหตุจนถึงจุดตรงนี้
ใช่ ใช่
อ๋อ เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าถึงบทให้ลึกด้วย ไม่งั้นก็จะไม่เข้าใจตัวละครใช่ไหมฮะ
เข้าถึงไหม
ซึ่งน้องสองคนจะจะจะทำการแสดงฮะ
ยังหาทางเข้าถึงอยู่
น้องสองคนจะเป็นคนเล่นเอง
ใช่ค่ะเขาเล่นในแต่ละตัวที่อยู่ตามบทนี่เป็นบทที่เขาเลือกมาว่าเขาจะทำ
อ๋อ อันนี้คือน้องปีอะไรครับ
อ่าตอนนี้อยู่ประมาณปีสามค่ะ
มีประมาณปีสามเนี่ย คือปีสามใช่ไหมฮะ
คือถ้าเข้าเทอมสามมันจะโดนเลื่อน
อ่า
ปี
อ๋อ แล้วนี่ก็คือปีสามเหมือนกัน
ปีสามค่ะ
อ๋อ แล้วตอนนี้ทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ นี่คือบทที่เขียนเองด้วยไหมฮะ
อือหือ
อ๋อเปล่าค่ะ
ไม่ใช่อันนี้มาจากหนัง
อันนี้มาจากหนังค่ะ
อ๋อ บทจากหนัง
ค่ะเรื่อง Step Mom
Step Mom นะฮะ แล้วเรื่องราวมันเกี่ยวกับดราม่าอะไรอย่างงี้ไหมฮะอาจารย์
ดราม่าดราโหก็คือ
มันยากไหมอาจารย์ ระหว่างทีวีดราม่ากับฟิล์มเนี่ยมันแตกต่างกันไหมการแสดง
อืม อุ้ยต่างกันอ๋อการแสดงไม่ต่างกัน
ครับ
ไม่ต่างกันแต่ว่าทีวีเนี่ยมันจะมีรายละเอียดเพราะมันเป็นซีรีส์มันเป็นระยะยาว
ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไอ้พัฒนาการของตัวละครมันก็จะโอ้โลมปฏิโลมไปเรื่อยๆปล่อยไปเรื่อยๆได้
ถ้าเกิดมันเป็นละครเนี่ยเนาะ
แต่ว่าถ้าเป็นฟิล์มเนี่ยเวลามันจำกัด
ครับ
และทุกอย่างมันต้องมันต้องเล่าเรื่องให้เสร็จต่อช็อตอ่าดังนั้นมันก็ต้องเคลียร์แต่ละ
ครับ อืม
beat แต่ละช็อตก่อนที่จะลุกขึ้นไปทำอะไรไม่งั้นเพราะว่าถ้าถ่ายไปเสร็จรอบหนึ่งแล้วมันไม่ได้ความอะไรเลยพอมันมาต่อเนี่ยเรื่องมันไม่เป็นเรื่องไง
อืม ครับ
มันก็จะเป็นจิ๊กซอว์ที่ไม่นำไปสู่อะไรพอจบ
อืม
ก็เหมือนหนังบางเรื่องอะเนาะพอภาพยนตร์จบคนดูก็ถามว่าดูอะไรไป
อืมบางเรื่องถ้าเกิดดูจบไปก็อาจจะเกิดคำถามในใจ
อ่า
เอ้ยยังไม่เคลียร์
อ่าก็เลยไม่รู้ว่า
ก็จะเป็นอย่างนั้นไป
เล่นไม่ดีหรือบทไม่ดีหรือกำกับไม่ดีมันอย่างใดอย่างหนึ่ง
อืม ซึ่งจริงๆทุกส่วนก็คือมีความสำคัญเท่ากันหมด ตั้งแต่บทจนถึงการแสดงจนถึง
ค่ะ
production ต่างๆด้วย
ค่ะค่ะ
อันนี้มาถามน้องกันบ้างดีกว่าทำไมถึงสนใจเรียน acting for film ครับเพราะอะไรฮะ
จริงๆมันอยู่ใน curriculum ด้วยค่ะ
อ๋อบังคับอยู่แล้ว
ใช่
ก็คือต้องเรียน แต่ชอบไหมฮะพอเรียนรู้สึกดีไหมรู้สึกชอบไหมฮะ
ค่ะ สนุกค่ะ
ครับ
เหมือนกับแบบ
เสน่ห์ของ acting for film คืออะไรฮะคิดว่า
ก็ มันอยู่ตรงที่การแบบอ่านสคริปต์แล้วก็ทำความเข้าใจมากกว่าค่ะเพราะว่าบางทีอย่าง ถ้าดูหนังแบบตาม เป็นละครของช่องนู้นช่องนี้อะไรอย่างนี้บางทีเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยสมจริงแต่ว่าพอมาเรียนกับอาจารย์มันจะได้ตีบทตั้งแต่แบบตอนแรกว่าตัวละครพื้นฐานเขาเป็นยังไงแล้วก็ objective ของเขาในซีนซีนนี้ไปเรื่อยอะค่ะ
เคยมีคนที่แบบทำแล้วไม่ผ่านแล้วทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆมีไหมฮะอาจารย์ ผมคิดว่ามีนะเลยอะ
ฮ่า มี มีค่ะแต่บางคนเราก็อืมได้แต่ wish them luck เนาะ
เกณฑ์มันวัดจากอะไรอาจารย์คือความ smooth หรือว่า
ความความจริง
ครับ
ความจริงในตัวละคร
เล่นอาจจะไม่ต้องเก่ง แต่คือรู้สึกจริงก็เท่านั้นเองนะ
เล่นก็ต้องเล่นเก่งเนาะเพราะว่าถ้าออกคือท้ายสุดเราจะจัด screening
ครับ
ทุกคนต้องทำหนังตัดต่อเสร็จในในซีนนั้นแล้วก็มาฉายดังนั้นเนี่ยมันฟ้องอยู่แล้วว่าคนคนนี้มันทุ่มเทแล้วมันหาทางเข้าสู่ความเป็นตัวละครแค่ไหนและมันซ้อมแค่ไหนแล้วมันทำงานหนักแค่ไหน
ครับ ครับ
อ๋อคือธรรมดาเรียนคลาสอย่างเงี้ยถ้าถ้าไม่เลวร้ายจริงมันไม่มีทางตกเพราะมันเป็นวิชาปฏิบัติ
มันปฏิบัติมันไม่ได้สอบ paper ใช่ไหมฮะ
แต่มันต้องปฏิบัติไง
อืมแล้วถ้าเกิดบางคนบาง
มันก็จะไม่ใช่ว่าทุกคนจะปฏิบัติเนาะ
บางคนแบบอุ้ย acting ไม่ได้เป็นคนขี้อายอย่างงี้ไม่ได้ก็ต้องก็ต้องมาเรียน acting
ค่ะไม่ได้ก็ต้องทำให้ได้
อืมเอาละฮะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครสนใจนะ acting for film จากที่ฟังดูก็โอ้โหยากพอสมควรแล้วก็ละเอียดพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครสนใจก็มากันได้ครับขอบคุณอาจารย์ครับขอบคุณน้องๆครับ มาถึงอีกหนึ่งคลาสนะครับสำหรับหลักสูตรนานาชาตินะครับวิทยาลัยมหิดลนะครับ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่กำลังทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ยสวัสดีครับ
กำลังวิจารณ์งานเด็กอยู่ค่ะ ก็คือเราก็สร้าง identity ขึ้นมาค่ะ สร้างสร้างโลโก้ขึ้นมา แล้วก็เอาโลโก้นี้ไปใช้ตามสื่อต่างๆ
ครับ
อย่างเช่น
อืม
โบรชัวร์ใช่ไหมคะแผ่นพับโปสเตอร์อะไรอีกคะอาจารย์
ครับ
ก็มีพวกเอ่อ stationery ต่างๆ แล้วก็
ครับ
มีพวกสื่อต่างๆที่ใช้ในการเหมือนสร้างแบรนด์ให้กับสินค้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อันนี้คือเป็นสาขานิเทศศิลป์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
เป็นสาขานิเทศศิลป์เกี่ยวกับการออกแบบ product ต่างๆด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็การสร้างเกี่ยวกับ packaging ต่างๆด้วย
ใช่มีแพ็กเกจด้วยค่ะ
อืม ซึ่งตอนนี้อาจารย์ได้รับมอบหมายงานให้น้องๆไปแล้วหรือว่ายังไงฮะนี่
ค่ะ เรียบร้อยค่ะแม่รับมอบหมายงานไปเรียบร้อยแล้วค่ะเขาก็จะกำลังทำ
แล้ววิชานี้มีการการเรียนการสอนต้องเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอะไรบ้าง
เอ่อจริงๆอันนี้มันปีสามนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเรียนมาตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองก็ต้องมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับเอ่อองค์ประกอบศิลป์ใช่ไหมคะออกแบบเอ่อศิลปะอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ต้องมีพื้นฐานความรู้อีกหลายๆเรื่องค่ะเช่นเช่นเอ่อสีทฤษฎีสีใช่ไหมคะแล้วก็ต้องดูเรื่องเอ่อ typography การใช้ตัวหนังสือ
ครับ การใช้ ครับ
ด้วยอะค่ะแล้วก็เอ่อการจัดวางรูปแบบของ
อืม
layout
คือเนื่องจากการเรียนการสอนส่วนใหญ่เป็น studio class ก็คือเหมือนกับว่าทุกคนก็ต้องลงมือทำดัง
ครับ ต้องใช้คอมทำในคอมพิวเตอร์เนาะ
ใช่ดังนั้นเอ่อส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเอ่อพอเปิดเทอมมาเราก็จะมีเลคเชอร์กันช่วงหนึ่งสักเอ่อต้นต้นเทอมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะให้ทุกคนเนี่ยลงมือปฏิบัติจริง
ครับ ครับ ครับ
ตามโจทย์ที่อาจารย์ได้ให้ไปอะไรเงี้ยครับ
แล้วการสอบวัดผลนี้ต้องสอบต้องต้องส่งเป็นชิ้นงานหรือว่าส่งในคอมพิวเตอร์อีเมลครับอาจารย์
ถูกต้องนะครับก็คือออกมาเป็นชิ้นงานแล้วก็จะมีการวิจารณ์ทั้งเพื่อนๆช่วยกันวิจารณ์แล้วก็อาจารย์ก็ช่วยคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วอย่างนี้จบมาอย่างนี้จะสามารถประกอบอาชีพอะไรได้บ้างครับอาจารย์สำหรับน้องๆที่เขาอาจจะสนใจในการออกแบบผลิตภัณฑ์ออกแบบ product หรือว่าทำนิเทศศิลป์อย่างเงี้ยครับอาจารย์
ค่ะ ก็เป็นก็เป็น art director ในบริษัทโฆษณาก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็น graphic designer ก็ได้ค่ะหรือจะไปทำ
ครับ
packaging design ก็ได้แต่เราทำ look and feel เฉยๆเราไม่ใช่ product design หรือ industrial design ใช่ไหมคะแล้วก็ดีไซน์แบบหน้าตาของ
ครับ
package ก็ได้ค่ะหรือจะไปทำ
ครับ
branding ไปทำ rebranding ที่เดี๋ยวนี้เราทำกันเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็ออกแบบได้เหมือนกันหรือจะทำ
ครับ
motion graphic ก็ได้ค่ะเพราะเรามีเรียนเรื่องของ After Effects นะคะเรื่องเรื่องของ motion graphic ด้วยแล้วก็
ครับ
information graphics
โอ้โหได้กว้างมากเลยคือเกี่ยวกับงาน art กราฟิกต่างๆเรียกได้ว่าครบครันเลย
จริงๆแล้วคือใช่ค่ะคือทำ ใช่ทำได้หมดทำได้หมดค่ะ
โอ
ถ้าถ้าเขาจะทำนะคะ
้ แล้วไงถ้าเกิดน้องๆสนใจจะเข้านี่มีมีการแบบสอบตรงหรือว่ามีอะไรยังไงไหมฮะ
<laughs> ทำได้หมดเลย จริงๆสอบตรงค่ะแล้วก็เปิดสอบทุกเทอมค่ะไม่มีสี่ครั้งต่อปีค่ะ
ครับ
แล้วก็แต่ว่าเราก็จะมีสอบแบ่งเป็นส่วนของภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็วิชาทั่วไปเช่นวิชาเลขเนี่ยค่ะแล้วก็สอบ
ครับ
subject test แต่ว่าเข้าไปดู information ในในเว็บไซต์ของ เอ็ม ยู ไอ ซี ได้ค่ะ
ได้ครับ สุดท้ายอาจารย์ฝากเชิญชวนนะครับสำหรับน้องๆที่สนใจในสาขาออกแบบนิเทศศิลป์ครับ
ก็เอ่อตอนนี้นะครับเรื่องแบบว่า media ต่างๆเนี่ยมันก็อย่างที่เราเห็นอยู่มีทั้งดิจิตอลทีวีอะไรเงี้ยครับ
ครับ
digital media ต่างๆเพราะฉะนั้นการเอ่องานทางด้านอุตสาหกรรมทางด้านสื่อพวกนี้ออกแบบนิเทศศิลป์เนี่ยกำลังจะเป็นที่ต้องการมากเลยของของโลกในปัจจุบันเนี้ย
ขาดบุคลากรนะอาจารย์เนาะ
ดังนั้นเนี่ย เอ่อ เข้ามาเรียนนะครับ รับรองว่าไม่ตกงานแน่นอน เพราะว่ามันเป็นที่ต้องการของตลาดอยู่มาก ๆ ตอนนี้ และยิ่งอีกหน่อยเอ่อเราเป็น เอ อี ซี เพราะฉะนั้นการเรียนการสอนที่เป็นภาษาอังกฤษ หรือแบบเรื่อง international program เนี่ยก็ต้องเป็นยิ่งเป็นที่ต้องการ และยิ่งถ้าเราดีไซน์ได้ด้วยแล้วภาษาเราก็ดีด้วยอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้เรามีโอกาสที่จะแบบได้ทำงานในระดับนานาชาติอะไรเงี้ยครับ
เอาละครับมาถึงอีกหนึ่งห้องเรียนนะครับที่เป็น classroom ที่อันนี้ต้องบอกไว้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับของวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับเพราะว่าที่อื่นเนี่ยอาจจะไม่มีอย่างนี้คือคลาสที่มันเรียนเกี่ยวกับการสอนภาษาไทย แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับประเทศไทยนะครับเพราะว่านักศึกษาในคลาสนี้ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นนักศึกษาต่างชาติทั้งหมดเลยนะครับที่สนใจในความเป็นไทยและสนใจในภาษาไทย เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าเขาจะมีการเรียนการสอนยังไง สอนฝรั่งให้พูดไทยโอ้โหคราวนี้ เราอะเจ้าบ้านเราต้องได้แน่นอน เชิญเลยครับ เอาละขออนุญาตอาจารย์นะครับ ขออนุญาตครับ สวัสดีครับ Sorry for interrupt you guys okay โอเคครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือวิชาอะไรเห็นบอกว่าสอนชาวต่างชาติให้พูดภาษาไทย
ใช่ค่ะ เป็นวิชา
ปกติเราต้องไปเรียนเป็นภาษาอังกฤษ
ถูกต้อง
แต่อันนี้เราสอนเขาพูดภาษาไทย
เป็นถูกต้อง
ยังไงฮะวิชานี้จำเป็นไหมหรือว่าอยู่ในหลักสูตรอะไรยังไงฮะ
คือจริง ๆ วิชานี้ค่ะ ชื่อวิชาคือเอ่อ Introduction to Thai Language and Cultures เพราะฉะนั้นเอ่อทุกคนในที่นี้เป็นนักศึกษาต่างชาติ
ครับ ครับ
ที่มาเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนที่วิทยาลัยนานาชาติมหิดลหนึ่ง
ครับ
semester หนึ่งเทอม
หนึ่งเทอม
เพราะฉะนั้นคือจริง ๆ มันไม่ได้เป็นวิชาที่บังคับว่าทุกๆ คนจะต้องมาเรียนแต่ว่า
มีหน่วยกิตไหมฮะ
มี
มีแต่ไม่ได้บังคับ
ไม่ได้บังคับเป็นวิชาเลือกเป็นวิชาเลือก
คือเป็นวิชาเลือก
ซึ่งจะ facilitate เขาในการที่จะมาอยู่เมืองไทย เพราะว่าเออมันเป็นบทสนทนาของชีวิตประจำวัน เขาใช้ได้ในทุกวัน สั่งอาหาร เดินทางช้อปปิ้ง
ครับ
แล้วก็ทักทายแบบไทย อันนี้คือจำเป็น
ครับ
แล้วก็จะเป็นอีก part หนึ่งก็คือเป็น part culture
ครับ
เขาต้องทำตัวยังไงในการที่มาอยู่เมืองไทยให้การอยู่เมืองไทย smooth เป็นไปได้อย่างราบรื่นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นแบบวิชา
ครับ
basic ความรู้พื้นฐานในการมาอยู่เมืองไทยสำหรับเขาหนึ่ง semester
คือเหมือนเป็นวิชาเลือก
ใช่ใช่
ด้วย แล้วอย่างนี้นอกจากในห้องเรียนมีกิจกรรมนอกห้องเรียนไหมฮะอาจารย์
มีค่ะในหนึ่ง semester เราจะพาเขาไปที่museum สยามหนึ่งครั้งเป็นเป็นช่วงแรก
ครับ
เพราะว่า museum สยามเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบครบวงจร one stop service เขาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ history Thai Thai history in brief แล้วก็เป็นความเป็นไปเป็นมาของประวัติศาสตร์ชาติไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็มันจะเป็นแบบ Edutainment
ครับ
แล้วก็เมื่อวานเพิ่งมี Thai dinner ไป
อ๋อ เป็นอาหารไทย
พลาดใช
สอนถึงวัฒนธรรมไทยอย่างที่บอก
่
culture
ใช่สอนถึงการสั่งอาหารแบบไทยการกินอาหารแบบไทยเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ต่างชาติที่มาเรียนลักษณะการรับประทานอาหารเขาจะเป็นแบบ main course
เป็นแบบอาหารฝรั่งอะนะมาเสิร์ฟเป็นจานมาเป็น
ใช่เป็นแบบ ซุปสลัด main course แต่ของไทยเราเนี่ยระหว่างตรงกลาง
เป็นอาหารแบบว่าอาหารเป็นกับข้าว
แล้วทุกคนก็ใช่ใช่ใช่อันนี้ลักษณะแบบนี้มันก็มีความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมเราก็ต้องสอนเขาด้วยว่าเวลาเรามาคนไทยนะเรามาเมืองไทยการกินของคนไทยเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย
แชร์กัน ครับ เอางี้อาจารย์แล้วมีนักเรียนท่านไหนที่แบบว่าพูดภาษาไทยได้แบบคิดว่ามั่นใจว่าโชว์หน่อยได้ไหมฮะ
อ๋อ
ขออนุญาตได้ไหมฮะ เอางี้มาลุยกันดีกว่า
โอเคได้
โอเค โอเค
Yeah.
you can you can speak English, right?
Yes.
And you can speak Thai, right?
นิดหน่อย
Okay, you can speak whatever you you want,
Okay.
like yourself, like your
Okay.
whatever your profile.
Uh, <laughs> um, uh, Palm Palm Chu West Club. Um, มาจากประเทศอเมริกาครับ Uh, นักศึกษามหิดล
Yeah.
Uh,
What your favorite What your favorite car?
uh, my favorite car. Ooh, um, Porsche. Ki- uh, yeah, yeah,
Yeah, nice. nine one one.
yeah. Uh, a Porsche. What? Ki- what? Cayenne, uh, Cayenne. I like the Porsche trucks.
Cayenne.
Yeah, the trucks.
You like Cayenne, the new one?
Yes, yes. The twenty fourteen Cayenne.
And ชอบดาราคนไหน
Mm.
Star Star Superstar
Oh,
What your favorite actor or actress?
oh, actress? Um, Jennifer Lawrence. Jennifer Lawrence from Hunger Games. She's she's amazing.
She's hot, right?
Yes, <laughs> she
You're gonna say she's hot.
she's hot. She's beautiful.
Night. Yeah.
Yes, yes.
And what what your hobby?
Um, I like to read.
In Thai.
Oh, and Thai. Ooh, we didn't. That's to, that's not. We don't. Yeah, we don't know that. <laughs> I don't know. Um, I like to read and I like to uh, listen to music.
What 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 else more you can speak in Thai?
Um,
Like ชอบจังหวัดไหนไปไปชอบเที่ยวที่ไหน
ตรงไป เลี้ยวซ้ายตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา Uh, that's really it. <laughs> That's all I know. I'm not.
And color color
Color. Oh, uh, ooh, um, no, no,
red.
Which color do you like?
no.
Which color do you like?
Uh, C five. Uh, what's hold on. Palm chop C five. Palm chop C five.
Is for real?
C five. Yeah, blue.
You ชอบสีฟ้าจริงๆเหรอ
Yeah, blue. It's my, I don't have any blue.
Which one, blue?
<laughs> I don't have no.
I think you like red.
<laughs> Well, palm, what, palm, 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 chop C, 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 den, C, dun, right? C, Dan, C, Dan, right, red,
Red, right? Okay, good, good. You pass, man.
right, good.
You pass.
<laughs>
Okay. โอ้แต่ก็น่ารักดีเนอะอาจารย์เนอะแบบเราได้เห็นชาวต่างชาติพูดภาษาไทย
ทุกคนตื่นเต้นค่ะทุกคนตื่นเต้น
เหมือนเวลาเราไปเมืองนอกอ่ะเราก็พูดภาษาอังกฤษบางทีเราตื่นเต้น คือบางคนรู้ว่าตัวเองพูดได้ แต่ว่ามันก็มีความตื่นเต้นกันอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะมีบทบทสนทนาที่เกี่ยวกับการสั่งอาหารลงไปสั่งอาหารที่แคนทีน
ได้
สั่งได้ภูมิใจมาก
พูดภาษาไทยใส่เฉย คืออย่างที่อาจารย์สอนไปเนี่ยก็จะมีเรื่องของการแนะนำตัว
ค่ะ
การบอกทาง direction ต่างๆ
ใช
แล้วก็เกี่ยวกับการออเดอร์อาหาร
่ ใช่แล้วก็ช้อปปิ้ง
แล้วก็ช้อปปิ้งเพราะฉะนั้น
เป็น survival ไทย
ส่วนใหญ่หลักๆเนี่ยสี่อย่างหรือว่าห้าอย่างเนี้ยก็คือเป็นสิ่งที่เขาต้องใช้ประจำวันอยู่แล้ว
ถูกต้องใช่ค่ะ
เป็นสิ่งสำคัญ แล้วส่วนอย่างพวก culture ต่างๆที่เกี่ยวกับประเทศไทยเนี่ยแล้วก็มีการให้เขาลงมือปฏิบัติจริงอย่างที่อาจารย์บอก ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหาร หรือว่าการทำตัวนอบน้อมกับผู้ใหญ่อะไรต่างๆการยกมือไหว้ด้วย
ถูกต้อง ค่ะคนไทยเราถืออะไรไม่ถืออะไรก็ต้องคือไม่ให้เขาเกิด culture shock ในอยู่ในในในระยะเวลาที่อยู่ที่นี่อะค่ะ
เหมือนอย่างเวลาเราไปต่างประเทศเราก็ไม่รู้เราทำตัวไม่ถูกเหมือนกันใช่ไหมฮะเราไปอยู่บ้านเมืองเขาอย่างเขามาอยู่บ้านเมืองเราเขาก็ทำตัวไม่ถูกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้เขารู้จักว่าวัฒนธรรมของไทยเป็นยังไงและการใช้ชีวิตในประเทศไทยเป็นยังไงด้วยนะฮะซึ่งวิชานี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิชาที่ไม่ได้บังคับแต่ก็คือสำคัญสำหรับชาวต่างชาติที่มาแลกเปลี่ยนที่นี่ด้วยนะฮะ
อืม ใช่ค่ะใช่
ขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเต็มอิ่มนะครับสำหรับหลักสูตรนานาชาตินะครับของมหาวิทยาลัยมหิดลสำหรับน้องๆคนไหนนะครับหรือว่าคุณผู้ชมท่านไหนสนใจในหลักสูตรต่างๆของวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลก็สามารถติดต่อได้นะครับทางเว็บไซต์ของมูอีกครับวันนี้นะครับหมดเวลาไปแล้วและครั้งหน้านะครับผมเนี่ยจะพาคุณผู้ชมและน้องๆเนี่ยไปรู้จักกับคณะหรือว่าชมรมหรือว่าวิทยาลัยไหนในมหาวิทยาลัยมหิดลนั้นห้ามพลาดครับกับ MU Link วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ